สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคุณลำใยพระสมเด็จวันนี้เราเดินทางถึงวัดทุ่งทองแล้วครับ อำเภอนะครับจังหวัดนครสวรรค์ นะครับสถานีวิทยุเพื่อศาสนาและสังคม เก้าสิบเก้าจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตอนนี้เรามาถึงกุฏิหลวงพ่อแล้วเรียบร้อยนะครับนะครับ เดี๋ยวเราจะไป กราบนมัสการหลวงพ่อด้วยกันนะครับ อ่ะนี่ครับเราก็ได้เข้ามาในกุฏิหลวงพ่อ
รุ่นน้อง ชอบเรื่อง สักสักยันต์นะ ที่ มีสักน้ำมันเฮ้ยแล้วสักไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่มีสีอ๋อสักน้ำมันสีขาวเลยอาจารย์
นี่ครับพระอาจารย์ใหญ่ชินบัญชรก็มาด้วยนะครับ
สักน้ำมัน เหนียวแบบพอสักเสร็จปุ๊บเอามีดฟันโชกให้ดูเลยนะโอ้โห แต่ว่าพี่ช่วยไปผมหน่อยบอกไปทำไมไปพ่นยาชาให้ผมหน่อย บอกโอ้ยศรัทธาไม่มีเลยว่าพ่นยาชาตัวเจ็บอาจารย์กินนาน พอสักเสร็จออกมาเดินกลับมาหัวโขกประตูเลือดออก เฮ้ยต้นเดียวจริง อาจารย์ที่ ไอ้ ทำงานอยู่ไหน ปากช่องไหน
ครับบรรยากาศในวัดก็นี่ครับศาลา วัดทุ่งทองหมู่หนึ่งตำบลทุ่งทองอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ